สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าปุ้มจะมารีวิวสิ่งนี้นะคะ ป้าปุ้มสั่งมาจากเว็บส้ม ในราคาเส้นละ สิบเอ็ด บาทนะคะ ใช้โค้ดส่งฟรี ก็คือไม่เสียค่าส่งนะคะ ค่าส่งคือศูนย์บาทเนาะ เส้นละ สิบเอ็ด บาท ป้าปุ้มก็สั่งมาทั้งหมด หก เส้น เส้นละสองสี มันก็คือนี่เห็นไหมเอ่ย สายคล้องแว่นเอง เห็นไหมคะ ลักษณะมันเป็นเนื้อแบบเนื้อผ้านะคะ เหมือนยืดหยุ่นยืดหยุ่น ยืดหยุ่นได้ ก็คือ อ่านี่ป้าปุ้มใช้สีน้ำเงินก่อนนะคะ นี่ก็เอาปลาย ปลายด้านนี้นะคะ สอดเข้าไปที่ขาแว่นนี่นะคะ นี่สองข้างเลย ล็อกแน่นดีมากเลยเนี่ย เห็นไหมคะ แน่นดีมากเลย คือถ้าใครเป็นคนที่แบบประเภทขี้หลงขี้ลืมเหมือนป้าปุ้มเนาะ คือเวลาเดินไปนู่นไปนี่แล้วไม่ได้ใส่แว่นแล้วป้าปุ้มก็จะวางวางวางแล้วก็อ้าวลืม คืออายุเยอะแล้วก็จะเริ่มอัลไซเมอร์แล้วนะ ขี้หลงขี้ลืม ทีนี้ก็จะหาอุปกรณ์ที่ช่วยให้กันลืมก็เลย search หาคำว่าสายคล้องแว่นนะคะ มันมีหลายรุ่นมากเลย แต่ป้าปุ้มไปเจอตัวนี้ในในแอป Shopee นะคะ สีส้ม แล้วก็เห็นเขารีวิวว่าดีนะคะป้าปุ้มก็เลยลองสั่งมาดู ปรากฏว่าเออดีจริงๆนะคะ เพราะว่านอกจากจะเป็นสายคล้องแว่นแล้วเนี่ยเราคล้องไว้ในคอใช่ไหมคะ กันหายเวลาเราไม่ใส่แล้วก็คล้องที่คอไว้เนาะ ทีนี้เดินไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องโอ้หาแว่นแล้วนะว่าแว่นมันไปไหนนะ เดินหาประจำเลยป้าปุ้มเนี่ยไม่รู้เป็นโรคอะไรนะโรคขี้ลืมนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของมันก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เห็นไหมคะ มันจะมีตัวนี้ สามารถเลื่อนขึ้นได้ ใครเป็นมั่งไหมเหมือนที่พี่ป้าปุ้มนี่ก็เป็นบ่อยนะไอ้แว่นเนี่ยเวลาเราใส่ใส่ไปเนี่ย ขามันมักจะหลวมนะบางที ใส่แว่นเวลาอ่านหนังสือแล้วก้มหน้าอย่างเงี้ยหรือว่าเล่นมือถือ มันชอบตกมาตรงดั้งจมูกนะมันทำให้ป้าปุ้มเนี่ยหายใจลำบากมันจะแบบบีบจมูกเนี้ยหายใจไม่ออกก็ต้องมาคอยจัดขาบีบขาขาแว่นเนี่ยมันน่ารำคาญมากเลย เนี่ยป้าปุ้มก็เห็นประโยชน์จากตัวนี้ด้วยนะคะนอกจากจะเป็นสายคล้องคล้องแว่นแล้วเนี่ยมันยังมีตัวนี้นะคะเราเราพอเราใส่แว่นไปแล้วก็ลูดตัวนี้นะคะลูดขึ้น มันจะรั้ง รั้งอ่าแว่นให้ติดกับใบหน้าเรากระชับมากขึ้นนะคะ แล้วป้าปุ้มลองแล้วนะ ลองดึงแล้วลองวิ่งดูนะเออมันก็เหมาะกับคนที่แบบ ใครที่ต้องใส่แว่นแล้ววิ่งวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าเนี่ยนะป้าป้าปุ้มแนะนำเลยว่ามันดีมากๆเลยอะสมควรต้องรีบไปตำมาเลยนะคะแล้วนี่ป้าปุ้มถูกใจมากเลยก็เลยคิดว่าสั่งเพิ่มดีกว่าเดี๋ยวป้าปุ้มจะเอาไปแจก ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณป้าคุณน้าคุณอาที่ชอบลืมแว่นเนอะ แล้วเขาใช้แอปพวกนี้ไม่เป็นหรอกสั่งไม่เป็นหรอกป้าปุ้มก็มักจะเป็น คนคอยสั่งให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปสั่งเพิ่มนะคะเขามีหลายสีนะ เสียดายนะไม่มีสีส้มอยากได้สีส้มตอนนี้ตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้มันมันชอบสีส้มมากเลย <laughs> เลยอยากได้สีส้มนะเผอิญไปดูเห็นมีแต่สีแดง ก็เลยเอ๊ะแดงก็แดงเนาะแต่ถ้ามีสีส้มก็จะเลือกสีส้ม แต่แดงก็โอเคอะ แต่ถ้ามีสีม่วงด้วยก็ดีนะป้าปุ้มก็ชอบสีม่วงกันอันนี้ก็เลยสั่งสีพื้นๆเขามีลายอ่าทูโทนด้วยนะ มีดำแดงมันจะแบบแปะปะปะลายปะปะก็สวยดีนะแต่ป้าปุ้มชอบ พื้นๆมากกว่าอ่าป้าปุ้มแนะนำไปตามเดี๋ยวป้าปุ้มจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ แนะนำเลยดีมากสิบเอ็ดบาทถูกมากๆแล้วแถมส่งฟรี ส่งจากจีนนะคะมาจากจีนแต่ไม่ไม่นานนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเขาส่งเร็วมากเลย ถือว่าส่งไม่ช้าเพราะเพราะปกติเนี่ยเจอมาจากจีนนี่ ครึ่งเดือนเลยนะแต่นี่ไวไวมากแล้วก็เก็บปลายทางด้วยนะสะดวกสบาย โอเคค่ะ มารีวิว ของดีให้รีบไปตำ <laughs> สวัสดีค่ะ